สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาแต่งภาพแบบคุมโทนนะครับด้วยแอป VSCO Cam กันนะครับ ซึ่งเป็นแอปที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ผมจะใช้แอปนี้เนี่ยเพื่อแต่งภาพนะครับ แล้วก็นำไปอัปโหลดลงใน Instagram นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีวิธีการใช้งานอย่างไร ไปดูกันเลยครับ เอาละครับ เปิดแอปขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปเพื่อ Import รูปภาพนะครับ ผมจะเลือกรูปภาพนะครับ ผมจะเลือกเป็นภาพนี้แล้วกันนะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อได้ภาพแล้วผมจะติ๊กถูกนะครับ เมื่อผม Import ภาพเข้ามาแล้วเนี่ย ผมจะเลือกภาพก่อนนะครับ ผมจะเลือกภาพนี้แล้วกันนะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็คลิกที่คำสั่งที่ 2 ด้านล่างนะครับ เพื่อปรับแต่งโทนนะครับ เราจะต้องเลือกโทนหลักก่อนนะครับ ซึ่งโทนที่ผมใช้ ผมจะเลือกเป็น P5 นะครับ ซึ่งเป็นโทนที่ผมใช้อยู่นะครับใน Instagram ตอนนี้ จากนั้นเนี่ยผมจะคลิกเข้าไปเพื่อปรับความเข้มข้นของสีนะครับ เราสามารถลดค่าสีได้นะครับ จะปรับเป็น 10 แล้วกันนะครับตรงนี้ ต่อไปผมจะติ๊กที่ลูกศรขึ้นมานะครับ ปรับอันที่ 2 นะครับ เพื่อปรับแต่งรายละเอียดของ adjustment นะครับ เลือกที่อันแรกครับ รูรับแสงนะครับ ผมจะลดค่ารูรับแสงลงมานิดนึงนะครับ เพื่อให้ภาพดูมืด อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ต่อไปเป็น contrast ต่อไปนะครับ ตามด้วยการปรับค่าของความคมชัดนะครับ ตรงนี้สามเหลี่ยมนะครับ ผมจะปรับความชัดให้กับภาพสักประมาณ 1.5 นะครับ น่าจะกำลังดีนะครับ อย่าปรับเยอะเกินไปนะครับ ภาพจะแตก ต่อไปก็จะเป็นค่า saturation นะครับ มันจะเป็นความสดของภาพนะครับ การปรับโทนสี ผมจะลดความสดของสีลงนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกได้เลย อันดับต่อไปนะครับ นั่นก็คือตัวขอบมืดนะครับ แล้วก็ปรับที่ grain นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ภาพที่เป็นแบบกล้องฟิล์มนะครับ เพิ่ม grain เข้าไปในภาพนะครับ แต่ว่า grain เนี่ยผมจะไม่ได้ปรับนะครับ เมื่อผมได้ภาพที่ต้องการแล้วเนี่ย ผมจะกดลูกศรขึ้นมานะครับ แล้วก็ติ๊กถูกได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะคุมโทนในภาพอื่นๆนะครับ ผมจะคัดลอกการแก้ไขของรูปภาพนะครับ ผมจะเข้าไปที่รูปภาพรูปนี้แล้วก็คลิกที่คำสั่งด้านล่างนะครับ เพื่อคัดลอกการแก้ไข จากนั้นเนี่ยผมจะเลือกรูปภาพนะครับที่ยังไม่ได้ edit แล้วก็เข้าคำสั่งเดิมเพื่อวางการแก้ไขนะครับ จากนั้นเราก็วางการแก้ไขนะครับ เท่านี้เราก็จะได้ภาพที่มีโทนสีเหมือนกันทุกภาพนะครับ เมื่อเราได้รูปภาพแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะนำมา edit ภาพได้ตามที่เราต้องการนะครับ เราก็เซฟนะครับ บันทึกลงแกลเลอรี่ได้เลย เพื่ออัปโหลดสู่ Instagram นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ